Bitcoin พุ่งแรงปรับตัวเหนือ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ วันนี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจไปฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็ทักทายนักลงทุนยามเช้าผมที่ราคา Bitcoin เนี่ยก็มีการปรับตัวสูงกว่า สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง BTC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะชื่นใจต้อนรับเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยบ้านเราเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยวันนี้ผมเตรียมข้อมูลอะไรมาให้ทุกท่านฟังบ้างเนี่ยก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ โดยล่าสุดนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมี Validator Node เนี่ยได้ยื่นถอนตัวออกจากการเป็นโหนดบน Ethereum Chain เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะผมเพื่อที่จะถอน Ethereum นะครับผมหลังจากที่มีการอัปเกรด Ethereum Shapella เนี่ยสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก โหนดเลยนะผมแล้วก็เตรียมตัวที่จะถอน Ethereum ออกจากระบบด้วยภายใน หนึ่ง วันนะผมเรียกได้ว่านับเป็นการ exit ที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ Ethereum เลยนะครับผมโดยการถอนเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมาจากหลายสาเหตุนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการถูกบังคับขายอย่างตัวของ Kraken เองนะครับผมหรือว่าบริษัทที่ล้มละลายนะครับผมแล้วก็ต้องจ่ายหนี้อย่างตัวของ Celsius นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงนักลงทุนนะครับผมที่ต้องการที่จะขายทำกำไรหรือว่าต้องการที่จะตัดขาดทุนในส่วนของราคา Ethereum ด้วยนะครับผมแล้วก็นอกจากเรื่องของ Validator Node ที่มีการถอนตัวมากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยจำนวนของการ stake Ethereum เนี่ยก็ลดลงนะครับผมโดยมีปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งเลยนอกจากการอัปเกรด Ethereum Shapella เนี่ยก็คืออ่าสาเหตุที่ ต้องจับตามองก็คือเรื่องของแรงกดดันนะผมเรื่องของกฎระเบียบกฎหมายนะผมโดยทาง เซก เนี่ยก็ได้มั่นใจนะ มีการยืนกรานนะครับผมว่า Ethereum เนี่ยเป็นหนึ่งในหลักทรัพย์นะผมแล้วก็ได้ระงับการ staking นะผมไม่ว่าทางสภาคอนเกรสเนี่ยก็จะออกมาพูดนะว่าไม่ได้ออกกฎหมายว่า Ethereum เนี่ยเป็นหลักทรัพย์แต่อย่างใดนะผมแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยปัจจัยนี้เนี่ยก็ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดแล้วกันซึ่งในรายการ Crypto Coffee ของเราจะอัปเดตให้ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็คือทางชุมชนของ Arbitrum เนี่ยได้มีการเรียกร้องนะผมให้ Arbitrum Foundation เนี่ยคืน เจ็ดร้อย ล้านเหรียญ Arbitrum ให้กับ ดาว Treasury นะครับผมโดยชุมชนเนี่ยต้องการให้ Arbitrum Foundation เนี่ยดำเนินงานตามแผนงบประมาณก็ต่อเมื่อส่งคืนโทเค็นแล้วเท่านั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อที่จะแสดงให้เห็นนะว่าชุมชนเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับผมเป็นคนที่ควบคุมดาวนะไม่ใช่ Arbitrum หรือว่า Foundation นั่นเองนะครับผมโดยการลงคะแนนหรือว่าตัว proposal นี้เนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่ สิบสี่ เมษายนที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมโดยที่ผมตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็มีการลงคะแนนกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมในการที่จะสนับสนุนตัว proposal นี้นะครับผมแล้วก็มีการคัดค้านประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยหลังจากเกิดการต่อต้านจากสมาชิกในชุมชนแล้วเนี่ยครับผมทาง Arbitrum Foundation เนี่ยก็ได้มีการเผยแพร่ข้อเสนอใหม่เพื่อที่จะปรับปรุงนะครับผมโดยมีการประกอบด้วย proposal เอ เอ พี หนึ่งจุดหนึ่ง และก็ เอ พี หนึ่งจุดสอง นะครับผมซึ่งครอบคลุมไปถึงเรื่องของการล็อกของ Smart Contract นะครับผมการใช้จ่ายงบประมาณแล้วก็ความโปร่งใสที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงการกำกับดูแลที่เข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับความพยายามดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้ถือ Arbitrum เลยนะครับผมโดย กลุ่มชุมชนเนี่ยก็มีการกล่าวนะว่า Foundation เองเนี่ยได้รับการจัดสรรโทเค็นกว่า เจ็ดร้อย ล้าน Arbitrum นะผมจาก ดาว เพียงฝ่ายเดียว ไม่ได้รับการอนุมัติใดๆจากผู้ที่ถือเลยนะผมดังนั้นเนี่ยทาง Arbitrum Foundation เนี่ยจะต้องส่งคืนจนกว่าจะได้รับการจัดสรรอย่างเหมาะสมโดย ดาว หรือว่า Community เท่านั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตามองในฝั่งของ Arbitrum เลยนะครับผมซึ่งตัวราคาเหรียญเองเนี่ยก็มีการปรับขึ้นปรับลงอย่างต่อเนื่องตามแต่ละกระแสหรือว่าตามแต่ละข่าวที่เกิดขึ้นเลยนะครับผมก็แน่นอนว่าถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเนี่ยก็ติดตาม Crypto Coffee ได้ไม่พลาดแน่นอนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Crypto Coffee วันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลดีๆแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับผมส่วนท่านใดเนี่ยที่ชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากติดตามรายการของเราเนี่ยก็สามารถติดตาม Crypto Coffee ได้ทุกเช้าวันอังคารวันพฤหัส เจ็ดโมงตรงที่ YouTube Cryptomind Group เลยนะครับผมก็ก่อนที่จะจากลากันเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยที่เตรียมตัวเดินทางไปที่สงกรานต์เนี่ยก็มีความสุขกับเทศกาลปีใหม่ไทยแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าจะเดินทางกันอย่างปลอดภัยแล้วก็ดูแลตัวเองระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับผมแล้วก็เที่ยวกันอย่างสนุกสนานดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแน็ก วรเมธขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ